วันนี้ได้มารักษาน้องนะคะ ที่สมุทรสาคร น้องดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
โอเค หมอปลาเขี่ยเส้นโล่งขึ้นไหม
โล่งขึ้นค่ะเบา
ค่ะ เบานะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อาจารย์หมอปลากำลังเดินทางไป ที่ราชบุรีนะคะ แล้วก็สมุทรสาครนะคะสองจังหวัดเลยค่ะ ไปรักษาคนไข้ค่ะ คนไข้นะคะ ต้องการให้เราไปรักษาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ถ้าใครมีอาการกระดูกทับเส้นที่หลังที่ขานะคะ ที่สะโพกนะคะ ที่คอนะคะค่ะ มาหาอาจารย์หมอปลาได้นะคะ หรือจะให้อาจารย์หมอปลาไปหาได้นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ค่ะ ไปแบบปวดๆเลย มาแบบปวดๆเลย เดี๋ยวจะรักษาให้หายเห็นผล 80% แน่นอนค่ะ ค่ะ วันแรกยังไงต้องเห็นผล 80% นะคะทุกคน ค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการกระดูกทับเส้นเหล่านี้ ฝากไว้หน่อยนะคะ มาหาอาจารย์หมอปลาได้นะคะ หมอปลาสามารถทำให้คุณหายได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ ค่ะ ฝากไว้หน่อย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะคะ ตั้งใจทำงานกันทุกคนนะคะ เก็บเงินไว้เยอะ จะได้เอาไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่นะคะ ค่ะ จะได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขานะ เก็บเงินเก็บทองไว้เยอะนะคะ ทุกคน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ค่ะ ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ อาจารย์หมอปลาขอให้รวยๆทุกคนนะคะ ทุกคน ค่ะ